สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งของ On Running กันนะครับ และรุ่นนี้ก็คือ On Cloudsurfer Next นะครับผม ซึ่ง On Cloudsurfer Next เนี่ยจะเป็นรองเท้าวิ่งแนวแบบว่า Daily Trainer นะครับ ใส่งานได้หลากหลายนะครับ ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับผม โดยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นต่อยอดจาก On Cloudsurfer นะครับ รุ่นก่อนหน้าที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมสำหรับ On Cloudsurfer คู่สีดำเนี่ยนะครับ รุ่นก่อนหน้าเนี่ยเป็นครั้งแรกของ On นะครับที่มาโดยไม่มีแผ่น Speedboard นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยรองเท้าวิ่งของ On นะครับเขาจะมีแผ่น Speedboard อยู่ตรงพื้นชั้นกลางนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการช่วยเสริมแรงส่งคืน การสปริงต่างๆนะครับ การตอบสนองนะครับผม แต่ว่าในตระกูล Cloudsurfer เนี่ยเขาได้ตัดแผ่น Speedboard ออกไปนะครับ แล้วก็รุ่นก่อนหน้าเนี่ยคู่สีดำนี้นะครับ มีความนุ่มเป็นอย่างมากนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี CloudTec Phase นะครับผม สำหรับในรุ่นนี้นะครับ รุ่น Cloudsurfer Next นะครับผมก็ยังคงไม่ได้ใช้งานแผ่น Speedboard นะครับตามรุ่นก่อนหน้านะครับผมแล้วก็ยังมีการใช้งานเทคโนโลยี CloudTec Phase นะครับที่มีการเจาะรูนะครับเป็นลักษณะแบบโดมิโนนะครับผมซึ่งการวางตำแหน่งรูต่างๆ บนพื้นชั้นกลางของ On Cloudsurfer Next คู่นี้นะครับก็จะมีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์อะไรต่างๆ องศาต่างๆ ที่มีการวางในลักษณะนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการวิ่งที่smooth ลื่นไหลนะครับ การถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยตั้งแต่ส้นจนไปถึงกลางเท้าและปลายเท้าจนไปถึงการยกเท้านั่นเองนะครับผมก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องต่างๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับ มีการใช้โฟมฮีเลียนนะครับผมก็ถือว่าเป็นโฟมขาประจำของทาง On Running เขาอยู่แล้วนะครับผมเอาละสำหรับคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงความรู้สึกในการสวมใส่แล้วก็สเปคในแต่ละส่วนของรองเท้ารุ่นนี้กันดีกว่านะครับผมมาเริ่มกันที่ upper กันก่อนนะครับสำหรับ upper เนี่ยจะเป็นหน้าผ้าตาข่าย Engineer Woven นะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยจะเป็น Engineer Mesh นะครับตัวหน้าผ้าเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงนะครับ การถักทออะไรต่างๆ ที่ให้ความรู้สึกว่ามีความแข็งแรงของหน้าผ้ามากขึ้นนะครับ มีความยืดหยุ่นที่น้อยนะครับ เราสังเกตได้เลยว่าตัวลายหน้าผ้าเนี่ยจะมีการถักทอที่แบบว่าถี่มากๆนะครับแล้วก็จะไม่มีรูระบายอากาศให้เห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่าการระบายอากาศเนี่ยยังถือว่ายังทำได้ดีนะ เพราะว่าการถักทอของผ้า woven อันนี้นะครับ รูถี่ๆระหว่างการถักทอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรูระบายอากาศของตัวหน้าผ้าโดยปริยายนะครับผมก็มี ตัวหน้าผ้าการถักทอทั้งรองเท้านะครับ แล้วก็เคลือบด้วยหน้าผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ บางๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโครงสร้างของตัวรองเท้านะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวหน้าผ้าเนี่ยมีความแข็งแรงยืดหยุ่นน้อยเวลาสวมใส่แล้วจะให้ความรู้สึกถึงการกระชับแข็งแรงนะครับผมลิ้นรองเท้าก็มีการบุฟองน้ำนะครับ หนาปานกลางนะครับ ก็ใส่แล้วรู้สึกนุ่มนะครับ ไม่ได้รู้สึกถึงความบางอะไรมากจนเกินไปนะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยมีการเปิดข้อเท้าที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีการบุฟองน้ำด้านในรอบๆข้อเท้าจนถึงส้นเท้า แล้วก็มี heel counter ด้านหลังนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้า การกระชับข้อเท้าอะไรต่างๆ เวลาสวมใส่แล้วก็ไม่รู้สึกหลวมหลุดหรืออะไรนะครับ แล้วก็ให้ความกระชับที่แบบว่ากำลังดี ไม่อึดอัดเกินไปนะครับ ตัวไซส์เนี่ยส่วนตัวผมยังเลือกใส่ตรงไซส์นะ ใครที่หน้าเท้าปกตินะครับ อาจจะลดลงสักครึ่งไซส์ได้นะครับ เพราะว่าตัวรูปทรงของรองเท้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างยาวนะครับ แต่ส่วนตัวผมยังเลือกใส่ตรงไซส์เพราะว่าด้านข้างจะรู้สึกพอดีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปหน้าผ้าก็สวมใส่สบายไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับผมมาต่อกันที่พื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางอย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงตอนแรกนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยยังคงใช้โฟม Helion อยู่นะครับ ที่เป็น super foam ของทาง On Running เรียกว่าเป็นโฟมที่มีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีการตอบสนองที่ดี รวมถึงคู่นี้นะครับ จะใช้เทคโนโลยี CloudTec Phase ที่เป็นการเจาะรูองศาเรียงกันเหมือนโดมิโนนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการวิ่ง smooth ลื่นไหลอะไรต่างๆครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ตัวโฟมเนี่ยความรู้สึกการจัดเรียงปรับโครงสร้างใหม่นะครับ จะให้ความรู้สึกแน่น firm กว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ อย่างรุ่นก่อนหน้า On Cloudsurfer คู่นี้นะครับ จะมีความนุ่มเป็นอย่างมากแบบกดเท้าลงไปแล้วแบบนุ่มนุ่มแบบนุ่มสุดๆนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าองศาของโดมิโนเนี่ยจะวางค่อนข้างแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมก็เป็นการปรับจูนให้คู่นี้เนี่ยมีความ firm ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถสวมใส่ได้อเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ การใส่เข้ายิมเข้าฟิตเนสอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถสวมใส่ได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงการใส่เดินอะไรต่างๆด้วยนะครับ พอพื้นที่แบบว่ามีความ firm มากขึ้นการเดินอะไรเนี้ยเราก็จะไม่ต้องเกร็งน่องหรือว่าข้อเท้ามากด้วยนั่นเองนะครับ โดยรวมถือว่าปรับจูนมาให้มีความ firm ให้มีการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าชอบนุ่มหรือว่าชอบแบบ firm ๆนะครับ หากใครที่ชอบนุ่มแบบ Cloudsurfer รุ่นก่อนหน้าเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยอาจจะต้องข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกคนละแบบกันไปเลย ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมมาปิดท้ายที่พื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็ยังเป็น rubber pad นะครับ ก็คือมีการวางตรงช่วงหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้านะครับ มีการ เจาะช่องตรงใต้ฝ่าเท้านะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตัว Racing นะครับ หน้าเท้าเนี่ยก็จะมีองศาโค้งนะครับ ตรงส้นเท้าด้วยก็อย่างที่บอกไปก็จะช่วยให้วิ่งแบบได้อย่าง smooth ลื่นไหลนะครับ แล้วก็มีความแน่น firm ที่วิ่งได้เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ไม่ยบยับจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าชอบกับรุ่นนี้มากกว่ารุ่นก่อนหน้าอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่มีความเพรียวมีความซิ่งนะครับ อย่างว่ารุ่นนี้นะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากรองเท้าแข่งขันของ On Running เองนะครับ ก็เลยมีดีไซน์ที่รู้สึกว่าแบบว่ามีความโฉบเฉี่ยว มีความซิ่ง มีความ racing อยู่นะครับ ใครที่ชอบดีไซน์แบบว่ามินิมอลมินิมอลนะครับ มีความเรียบหรูในตัวเองเนี่ย On Cloudsurfer Next คู่นี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ยิ่ง on feet เนี่ยยิ่งดูดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแน่น firm อะไรต่างๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ในไซส์ สิบ ยู เอส ผู้ชายนะครับ หนักกว่ารุ่นก่อนหน้าเนี่ย ยี่สิบสาม กรัมเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็แลกกับการที่พื้นที่ firm ขึ้นสามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับผมราคา หกพันสองร้อย บาทนะครับ หากใครที่กำลังมองหารองเท้า On สำหรับใส่เดินใส่วิ่งใส่เที่ยวจบในคู่เดียวเนี่ย ส่วนตัวก็มองว่า On Cloudsurfer Next คู่นี้น่าจะตอบโจทย์กับทุกคนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับจุดที่ชอบที่สุดของผมก็คือพื้นที่ firm ขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ใส่วิ่งทุกๆวันก็ได้ อย่างผมใส่เข้ายิมเข้าฟิตเนสผมก็ใส่คู่นี้เข้าไปนะครับ ให้ความ firm ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวโฟมเองอะไรก็ไม่ได้มีความเด้งมากนะครับ ใส่เดินความมั่นคงก็ถือว่ามีความมั่นคงมากกว่านะครับ แล้วก็ด้วยความแน่น firm เนี่ยก็ทำให้เราไม่ต้องเกร็งขาเกร็งข้อเท้ามากนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่เดียวจบเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ On Cloudsurfer Next ในส่วนของรุ่นนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีข้อเสียอะไรมากนะครับ ถือว่าทำมาได้ดีเลยสำหรับ On Cloudsurfer Next คู่นี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับ ใครที่ใช้รองเท้าวิ่ง On Cloudsurfer Next คู่นี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ทางผมก็ยินดีนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR Today นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ